ครับ วันนี้ว่า จะพามาดู บัวบานนะครับ ซึ่งเป็น เอกลักษณ์ นะครับ เป็นดอกบัวที่มีเอกลักษณ์นะครับ เป็นสองแบบก็คือ บัวบานบนยอดปราสาทบ้านบุใหญ่นะครับ ซึ่งมีการ ขุดแต่งแล้วนะครับ แต่ว่ายัง ทำไม่สำเร็จนะครับ ก็เอามาตั้งไว้บริเวณนี้นะครับ ก็นี่คือองค์ปราสาทที่ เอามาตั้งไว้ก่อนนะครับ ก่อนที่จะยกลงไป ตั้งในที่เดิมนะครับเนี่ย องค์ปราสาทองค์นี้จะหันหน้าไปทาง ทิศตะวันออกนะครับ แล้วก็รู้สึกว่ามีการค้นพบ พระอิศวรแล้วนะครับ คือพระศิวะนะครับพระศิวะก็จะมีรูปทรงเหมือนกับ พระศิวะที่อยู่บน ปราสาทพนมรุ้งนะครับ อยู่บนยอดปราสาทพนมรุ้งที่ผมไป เยี่ยมชมมานะครับ ไปไหว้มานะครับทั้งปราสาทเมืองต่ำและปราสาท พนมรุ้งนะครับ ก็เพลิดเพลินก็ได้ถ่ายมาลงไว้ ให้ท่านทั้งหลายได้ชมนะครับ พร้อมกับคำอธิบายเท่าที่ผมจะทราบได้นะครับทีนี้ ผมจะมาเทียบเคียงเพราะว่าผมไปปราสาทเมืองต่ำมานะครับ เมื่อคลิปที่แล้วนะครับ ก็ได้ซีหลอกมาให้ดูนะครับเนี่ยปราสาทเมืองต่ำก็จะเป็น อย่างนี้ก็จะเป็นแม่น้ำล้อมรอบนะครับ เนี่ยนะครับปราสาทก็จะเป็น5หลังนะครับ ตามจารึกก็บอกว่าเป็น เขาเรียกกันว่า ภัทโรทยทวีปนะครับ หรือภัทรกัปนะครับ สร้างเป็นแบบ สวงสวรรค์ บนปราสาทบนศรีธันดรนะครับ บนมหานาทีศรีธันดร เพราะฉะนั้นเมืองนี้เขาจึงเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า เมือง มหานาทีปุระนะครับ หรือ มหิธรปุระนะครับ หรือราชวงศ์ปุระนะราชวงศ์มหิธรนั่นแหละครับก็เป็นมาของราชวงศ์ของพระเจ้าชัยวรมัน ชัยวรมันที่1ที่2ที่3ถึงที่7นั่นแหละครับ ที่8ที่9ก็ราชวงศ์นี้แหละครับ เป็นราชวงศ์ที่ เดิมทีมีพื้นฐานเป็นชาวสยามเทศอยู่สยามโคกนะครับ หรือ ที่ราบสูงภาคอีสานนะครับ ก็จะมีราชวงศ์หมุนเวียนอยู่ในนั้นแหละครับแต่ว่าเป็นราชวงศ์ที่สำคัญนะครับ ราชวงศ์มหิธรนะครับ ก็คำว่ามหิธรก็ได้มาจากมหานาทีนั่นแหละครับ มหา ธารานั่นแหละครับเขาก็เรียกกันว่ามหิธรราชวงศ์มหิธรก็ตั้งเป็นเมืองมหิธรอยู่รอบๆนี้นะครับ เพราะว่าจะได้ดูแลปราสาทองค์นี้นะครับ ปราสาทองค์นี้ก็เหมือนกับ สวงสวรรค์ที่ยกจำลองยกลงมาไว้บนพื้นโลกนะครับก็เลยจำลองไว้อย่างนี้นะครับ ก็มีคงจะมีทั้งภาพวาด บนใบลานบนสมุดข่อยอะไรประมาณนั้นนะครับแล้วก่อนที่จะเอามาสร้างเป็นองค์ปราสาทในพุทธศตวรรษที่15นะครับ ก็มันมีจารึก ภัทโรทยทวีปเนี่ยจารึกไว้เมื่อพ.ศ. 1520นะครับก็เก่าแก่ใกล้เคียงกับปราสาท เมืองแขกนะครับ แต่อันนี้มันเป็นปราสาทที่ อยู่ในบ้านบู่ก็เลยเรียกปราสาทบ้านบุใหญ่นะครับ <laughs> ยังไม่พบจารึกว่าชื่อปราสาทอะไรนะครับ ก็อาจจะมีทั้งพุทธรูปและพระอิศวรนะครับเพราะว่าไทยเรานับถือทั้ง ศาสนาพราหมณ์นะครับแต่ว่าเอามาปรับนะครับ เอามาปรับให้หนุนพุทธนะครับ จึงอาจจะไม่มีการบูชายัญนี่คงไม่มีนะครับ เพราะว่ามันผิดหลักการครับก็เอาส่วนที่มันถูกต้องเหมือนในสมัยพุทธกาลสมัยพุทธองค์นั่นแหละครับ ก็เคยมีพราหมณ์มานับถือ พระพุทธองค์นับถือพุทธนะครับก็ยอมเดินตามนะครับ เหมือนกับมีในปรากฏในพระไตรปิฎกนั่นแหละครับผมก็ไม่ได้ยกมานะครับไม่ได้เอามาให้ดูนะครับ ทีนี้ บนปราสาท5หลัง5ยอดของเมืองต่ำนะครับเขาจะมีอย่างเงี้ยเขาจะมีบัวบานนะครับ5ยอดก็ บัวบาน5ดอกเลยครับ5ดอกใหญ่แต่ว่าองค์ประธานอยู่ตรงนี้องค์ประธานอยู่ตรงนี้จะเป็นดอกใหญ่ที่สุดนะครับนอกนั้นก็เป็นรองๆเท่าๆกันนะครับเขาจะลดขนาดนะครับขนาดใหญ่สุดแต่ว่าปราสาทหลังนี้ จะมีบัวบานองค์เดียวนะครับเพราะว่าเป็นปราสาท ทำเป็นองค์เดียวเลยนะครับ ทำเป็นองค์เดียวแต่ว่ากลางองค์ปราสาทจะเป็นที่ตั้งของพระพุทธรูป นาคปกหรือไม่หรือจะเป็นที่ตั้งของ พระศิวะหรือไม่อันนี้ก็ไม่สำคัญนะครับเพราะว่ายอดบัวบานเนี่ยมันหมายถึงพระพุทธเจ้าอยู่แล้วนะครับถ้ามี พระอิศวรอยู่ในปราสาทองค์นี้ อยู่ตรงปราสาทหลังใหญ่องค์นี้นะครับ บนยอดก็เป็นว่าพระอิศวรสนับสนุน พระพุทธศาสนานะครับสนับสนุนพระพุทธเจ้านะครับเพราะว่าอันนี้บัวบานนี่หมายถึงพระกุศลนะครับพระกุศลของ พระพุทธเจ้า5องค์ก็จะได้ตรัสรู้อริยสัจสี่เขาถึงได้ใส่ บัวบาน เอาไว้เป็นบัวชั้นซ้อน5ชั้นนะครับ <laughs> ผมอุตส่าห์ไปนับที่ ปราสาทเมืองต่ำก็5ชั้นนะครับแต่อันนี้บนชั้นยอดสุดนะครับผมนับชั้นยอดสุดอันนี้จะเป็น slope กลมๆนะครับ slope นี้จะเป็นกลมๆนะครับเดี๋ยวจะให้ดู เนี่ยมันเป็น slope กลมๆนะครับอ้าวอยู่ตรงไหนเอ่ย นี่ครับเนี่ย ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับลมพัดนะครับเดี๋ยวให้ดูใจเย็น <laughs> เนี่ยจะเป็นสโลปกลมๆนะครับแต่อันนี้มันแตกหล่นลงมาแตกนะครับเขาจะเจาะรูกลมกลวงเอาไว้นะครับ อาจจะเป็นแนวคิดของช่างตอนนั้นอันนี้จะเป็นกลมๆเหมือนพระจันทร์ครึ่งลูกนะครับเป็นโค้งๆอย่างนี้เป็นสโลปโค้งๆนะครับเหมือนที่ผมเคยอธิบายมา อันนี้หมายถึงพระญาณเต็มดวงอุปมาดังพระจันทร์นะครับพระจันทร์ที่พระจันทร์วันเพ็ญนะครับวันเพ็ญ15 ค่ำนะครับพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ ทั้ง5พระองค์นั้นน่ะที่ตรัสรู้มาแล้ว4องค์นั้นน่ะก็จะตรัสรู้ วันเพ็ญเดือน6นะครับเพราะว่าศาสนาพุทธจะเป็น ศาสนาที่ แม่นยำนะครับเป็นมีความเชื่อเป็นเหตุเป็นผลตามหลักวิทยาศาสตร์นะครับนะ อันนี้เทียบผมแบมือให้ดูเทียบนะครับเทียบให้ดูนะครับ แต่อันนี้มือผมใกล้มือผมจะใหญ่กว่า <laughs> แต่นี่มาดูของจริงนะครับอันนี้ข้างบนจะเป็นสโลปกลมๆแบบนี้นะครับจะเป็นสโลปกลมๆแบบนี้นี่แบบนี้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 นะครับเนี่ย อันนี้จะเป็นสโลปขึ้นมานะครับแล้วก็ ดอกบัว1ชั้นใช่ไหมครับ แล้วก็มีดอกบัวชั้นที่2นะครับเนี่ยดอกบัวชั้นที่2นะครับเนี่ย2ชั้นนะครับนี่อีกชั้นหนึ่งครับก็เป็น2ชั้น อันนี้ ดอกหนึ่งก็เป็นชั้นที่3แล้วครับเห็นไหมดอกบัวจะเป็น3ชั้นแล้วนะครับแล้วก็เขายกสูงอย่างนี้เพื่อให้มัน เป็นมีช่องไฟให้ดูเด่น ปรับให้สูงขึ้นนะครับตามจินตนาการของช่างนะครับ และอันนี้ เป็นดอกฐานนะครับ รวมแล้วเป็น4ชั้นเห็นไหมครับ นะครับ1ชั้นนะครับเนี่ย1ชั้นดอกใหญ่เลยครับใหญ่สุดเพราะว่ามีดอกทำดอกเดียวนะครับเอาไว้บนปราสาท แล้วก็1ชั้นออกมาปุ๊บก็ยังจะ มีดอก มีเส้นดอกอยู่ตรงนี้มีเขาทำแบบพิเศษนะครับ เห็นไหมครับแล้วก็ทีนี้หนึ่งนับนี่1ชั้นแล้วใช่ไหมก็อันนี้ก็ เป็น2ชั้นนะครับเป็น2ชั้นอันนี้อันนี้ชั้นที่2อันนี้ชั้นที่3นะครับ อันนี้ชั้นที่3นะครับมันแตกหน่อยนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นชั้นที่4เห็นไหมครับ นี่อุตส่าห์มานับว่ามันได้4ชั้นจริงหรือเปล่าก็จริงนะครับ แล้วผมสงสัยว่า หินทรายสีงาช้างเนี่ย ยังไม่ทราบแหล่งนะครับผมค้นหาแหล่งไม่ทราบผมไปดูที่ทางนู้นนะครับขึ้นไปดูแหล่งสกัดหินนะครับก็ไม่พบว่ามีแหล่งของหินสีงาช้างนะครับแล้วหินสีงาช้างนี่ก็ยังถูกนำไปสร้างปราสาทเมืองต่ำด้วยล่ะครับแล้วก็ อายุของปราสาทก็ไล่เลี่ยกันนะครับ ก็ ราวพุทธศตวรรษที่ 15 นะครับ อันนี้นักวิชาการก็มองว่าเป็น พุทธศตวรรษ ที่ 16 นะครับ ก็ใกล้เคียงกันนะครับ แต่อันนี้มันก่อนนครวัดนะครับ เพียงแต่ว่าในบริเวณนี้ในเขต ภาคอีสานเนี่ยเขามีบัวบาน ชั้นซ้อน 4 ชั้นอยู่ 2 แบบนะครับ เท่าที่ผมไป สืบดูนะครับ อันนี้แบบนี้ก็ตรงกับปราสาทเมือง ของปราสาทเมืองต่ำนะครับ แล้วแบบที่ บัวบานชั้นซ้อน 4 ชั้นนี่เหมือนกัน ที่ อยู่ในนครวัดนั่นนะครับเนี่ยอันนี้ในนครวัดก็จะเหมือนบัวบาน4ชั้นของปราสาทพิมายนะครับก็มันมี2แบบนะครับ และปราสาทเมืองเก่าโคราชก็มี4ชั้นนะครับ ตามที่ผม เคยอธิบายมาเนี่ยอันนี้ยอดปราสาท องค์กลางนะครับของ ปราสาทนครวัดนะครับ1 2 3 4นะครับ4ชั้น อันนี้สโลปนี้มันเป็น พระจันทร์เต็มดวงนะครับ เป็นวันเพ็ญนะครับ เสร็จแล้วเขาขยับ ปราสาทองค์กลางนั้นไปให้ไปอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ย ให้ไปอยู่กลางเลยนะครับเนี่ยให้ไปอยู่กลางเลยนะครับ อันนี้ถ้านับเป็นพระพุทธเจ้าก็ พุทธเจ้าองค์ที่1องค์ที่2องค์ที่3องค์ที่4และองค์ที่5ก็จะเป็นพระอนาคตการนั่งประทับ อยู่ตรงกลางเพราะยังไม่ได้ตรัสรู้นะครับ ยังไม่ได้ตรัสรู้นะครับ เมื่อตรัสรู้ก็จะวันเพ็ญเดือน6เช่นกันใต้ ต้นพระศรีมหาโพธิ์เช่นกันนะครับ เมื่อถึงยุคพระศรีอริยเมตไตรนะครับ อันนี้ก็เป็นภัทรกัปนะครับ จำลองลงมาจาก สวรรค์นะครับ <laughs> แล้วก็ในภัทรไอในเนี่ยในนี้ก็จะมีพระพุทธรูปนะครับ พุทธรูปปาง อันนี้พุทธรูปที่อยู่ในองค์ปราสาทองค์กลางนะครับสี่ทิศเลยนะครับ มันจะมีทางเข้าสี่ทิศก็จะมีพุทธรูปสี่ทิศเลยนะครับ อยู่บนปราสาทองค์กลางนะครับ ก็คือพุทธรูปปาง ผมมองเป็นปางโปรดองคุลิมานนะครับ เพราะว่า สันฝ่ามือเป็นแนวตั้งนะครับ ก็เลย ไม่แบฝ่ามือออกมานะครับ ก็เป็นลักษณะแนวตั้งก็เลยมองเป็น โปรดองคุลิมานนะครับ แล้วเนี่ยอันนี้ก็ ชี้ตรงนะครับเนี่ย จะว่าปางประธานพร บริเวณนี้จะต้องแบนะครับ จะต้องแบออกมาให้เห็นนะครับ นี่เป็น ตั้งฉากแบบนี้ผมมองว่า เป็นปางโปรดองคุลิมานนะครับ หรืออาจจะเป็นปางโปรดสัตว์ก็ได้นะครับ ช่างเขาออกแบบแต่ว่ามันออกแบบมาลักษณะนี้นะครับ ก็เป็นปรางโปรดเหมือนกันก็โปรดสัตว์นั่นแหละครับ ก็เหมือนปรางห้ามญาติก็เหมือนก็เป็นปรางโปรดสัตว์นะครับ อันนี้ผมจะให้ดู